เครื่องยนต์ใหม่ของ Isuzu สองจุดสอง ลิตร ที่หลายคนรอคอยกันเป็นเวลานาน เพราะว่าจากเดิมเนี่ยหลายคนบอกว่า หนึ่งจุดเก้า ไม่พอ แต่ถ้า สาม ลิตรก็ใหญ่ไป อันนี้ Isuzu เพิ่มทางเลือกแล้ว ให้มีเครื่องยนต์ตัว สองจุดสอง ลิตร รวมทั้ง ตัว ที่เป็น มิว เอ็กซ์ หรือ พี พี วี รุ่นใหญ่ก็มีมาให้ โดยเฉพาะมันจะไปเพิ่มในส่วนที่เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ แต่เอาไปง่ายๆว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยเครื่อง สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถือว่า เพียงพอกับการใช้งานในรูปแบบที่เป็นทั้งงานบรรทุก ใช้งานทั่วไปนะครับ รวมทั้งรถใหญ่ๆอย่าง มิว เอ็กซ์ ด้วยนะครับ อ๋อ อีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มมาให้สำหรับเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยก็คือเจ้าเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมกับระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือ Paddle Shift ถือว่าเป็นการตอบสนองหรือตอบโจทย์ ผู้ใช้รถในกลุ่มที่เป็น คนรัก Isuzu ว่าว่าง่ายๆเถอะคนรัก Isuzu หรือคนรักปิกอัพ ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองมองว่าเอ้ยจะหาทางเลือกใหม่สำหรับ รถปิกอัพคันใหม่หรือว่าจะเป็น พี พี วี คันใหม่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในการขับขี่ในสนามกันนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพระเอกของเขาก็คือเจ้าเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ที่ใช้รหัส อาร์ แซด โฟร์ เอฟ จาก โฟร์ อี เป็น โฟร์ เอฟ นะ จากเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตร นะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเลยนี่จริงๆหลักๆก็คือ อ่า แรงม้าสูงสุดของเขาจาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบ ต่างกับตัว หนึ่งจุดเก้า อยู่เล็กน้อยก็คือ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ในรหัส อาร์ แซด โฟร์ อี เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบเหมือนกันนะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ยเดิมเนี่ยมันมีอยู่แค่ สามร้อยห้าสิบ ตอนนี้เพิ่มมันเป็น สี่ร้อย แต่รอบเนี่ยลดลงจาก หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบ อ่า ตอนนี้มันเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ ถึง สองพันสี่ร้อย รอบ ซึ่งน้อยลงไป สองร้อย รอบนะ สังเกตดู แต่แรงบิดเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นิวตันเมตรที่เพิ่มขึ้นมา จุดต่างอีกจุดหนึ่งที่เขามีมาให้ในตัวเครื่อง สองจุดสอง ก็คือว่าจากเดิมเนี่ยเกียร์เขามีเกียร์เป็น หก จังหวะทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ตอนนี้เขาเลือกเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด จังหวะมาให้ ข้อดีก็คือเจ้าเกียร์ตัวนี้มันเป็นเกียร์แบบเขาเรียกว่าเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ มันมีระบบเชื่อมต่อกับระบบ Paddle Shift หรือระบบเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราเจอกับเกียร์ที่มันมีจำนวนเยอะๆ อย่างอย่าง แปด จังหวะ เพราะของเดิม หก จังหวะมันซึ่งว่าไม่ไม่ซีเรียสว่าฉันจะไปเปลี่ยนเกียร์ที่ตรงไหน แต่พอมันเป็น แปด จังหวะเนี่ยเราเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยเลย ต้องบอกว่าเกียร์ในเกียร์ แปด จังหวะเนี่ยความ smooth ของเกียร์เนี่ยมันดีและมีความต่อเนื่องมากขึ้น โดยเฉพาะกับรถที่เป็นรถตัวใหญ่ๆเนี่ยมันให้ผลที่รู้สึกว่าคนนั่งคนขับเองรู้สึกสบายขึ้นด้วย เพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่เปลี่ยนเกียร์แบบกระโชกโฮกฮากเหมือนเดิมแล้ว ถึงแม้จะเพิ่มขึ้นมาแค่สองเกียร์ แต่ก็ให้ผลดีอย่างที่หลายคนอาจจะบอกว่านึกภาพไม่ถึง แต่ถ้าได้ลองแล้วจะรู้เลยว่า เออ มันต่างกันจริงๆนะ เขาเลือกเจ้าเครื่องยนต์ สองพันสอง เนี่ยไปใส่ไว้ในรถรุ่นต่างๆ ใน step ที่เป็นทั้งเป็นรุ่นที่เป็นพิกอัพเอง ยกสูง หรือแม้กระทั่งที่เป็นรถประเภท พี พี วี อย่างเจ้า มิว เอ็กซ์ จริงๆผมไม่อยากเรียก พี พี วี นะ ผมอยากมองว่ามันเป็นรถที่เป็น อ่า เอส ยู วี เพราะว่าด้วยแพลตฟอร์มเองข้างล่างมันยังเป็นแชสซีอยู่ แล้วก็ body มาวางบน ซึ่งหลักการเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็น เอส ยู วี ตัวจริงๆนะครับ แล้วก็พอมันมีเครื่อง สองพันสอง มาให้ในตัวที่เป็น อาร์ เอส เนี่ย ผมว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้รถหล่อๆ แล้วมีกำลังพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิด หนึ่งจุดเก้า ผมว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะบอกว่ามันอืดไปสักนิดนึง และยิ่งโดยเฉพาะมัน on เกียร์ให้ใหม่เป็นเกียร์แบบ แปด จังหวะ ก็ทำให้รู้สึกว่าขับสบายมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ก็ในการปรับจูนเองเนี่ย ผมว่าเชื่อว่าไอ้ตัวเครื่อง สองจุดสอง เนี่ยน่าจะเป็น choice ที่หลายหลายคนมอง Isuzu มากขึ้นสำหรับสายปิกอัพตอนเดียว มีครับ สองจุดสอง ลิตร MaxForce หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าก็มีมาให้ด้วยในซีรีส์นี้ Spark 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 อ่ะ เน้นบรรทุกเน้นใช้งานหนัก เจ้านี่มีเครื่อง สองจุดสอง ลิตรไว้ให้ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักงานบรรทุก ไม่เร็วไม่เร็ว ถือว่ามีทางเลือกอีกทางเลือกที่มันใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น โอ้โหกระจกมองข้างใช้แบบหมุน ไม่ต้องไปปรับข้างนอกเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ยุคนี้สบายขึ้นเยอะ อืม มีสามลิตรด้วยนะ อ่า แต่ถ้าเกิดเลือก สองจุดสอง เกียร์ auto แปด จังหวะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ติด Paddle Shift มาให้ เสียใจนะ <laughs> เสียใจเล็กๆ โอ้ย หน้าตาฝาครอบเขาตัว สองจุดสอง ลิตรเนี่ย ต้องเป็นแบบนี้นะ เพรียว เรียว ให้รู้ว่าเก่งฉกาจประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเดิม อ่า เอามาต่อกันที่เจ้าตัวสปอร์ตเลย อาร์ เอส ถ้ามองกันภายนอกเนี่ย บอกตรงๆเลย เหมือนกับตัวล่าสุดตัว สองพันยี่สิบห้า เจ้า มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็ที่รอรอรอกันชนหน้า เล่นสีดำแบบเขาเรียกเป็น no black ใช่ไหมเป็น no black เข้ามาทำให้ดูแบบว่าขับกับตัวสีเทาเดิมๆเขาให้มันดูแบบสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็โลโก้เน้นที่สีเขียวนะครับ สีเขียวอยู่ตรงตัว R แต่มาดูดีๆ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่ ใส่ในตัวนี้ด้วยนะ ถ้าคนชอบความหล่อของ อาร์ เอส มี สองจุดสอง ให้เป็นตัวเลือก พร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ตัวพี่อ่ะยังเป็น หก จังหวะอยู่เลย ตัวน้อง แปด จังหวะแล้ว เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยเหมือนกัน smooth แน่ดูเลยเมื่อกี้ขับไปในสนามเนี่ย โอ้โห ไหลลื่น การต่อเกียร์ดีมากเลย จะ shift เปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยก็ทำได้ง่ายสะดวกสบายนะสำหรับสายหล่อไม่พลาด สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าใหม่ Isuzu Max Force หรือ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE ก็ไม่ในรุ่น Cab โฟร์ สองจุดสอง ก็มาถึงในรุ่นนี้ด้วยเหมือนกันสำหรับครอบครัว เริ่มต้น มีสี่ประตู สบายสบายแล้วก็ยังเป็นตัวที่ไม่ได้ยกสูง ไอเนี้ย ยังคงเป็นอะไรที่ฮอตฮิตในกลุ่ม วัยรุ่น อ่าเขาบอกว่าชอบเอาไปโหลดเตี้ยกันผมว่าจากเดิมเนี่ย หนึ่งจุดเก้า เนี่ย อ่า ก็แรงพอตัวแล้วตอนนี้วัยรุ่นอาจจะเป็นเปลี่ยนใหม่เป็นวัยรุ่น สองจุดสอง ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับตอนนี้มันมีแคปโฟมาให้นะ สี่ประตูตัวเตี้ย สีใหม่นะอันนี้สีใหม่สีใหม่ต้องบอกไว้ก่อนสีใหม่สีเทาเทาใหม่ อ่า เนี่ยสีใหม่เนี่ยบังเอิญจุดเนี้ย มันอาจจะมืดไปนิดนึง ดูแล้วอาจจะแบบ สีสันมันอาจจะไม่สะดุดตาเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นตัวจริงอ่ะจะชอบเลยเพราะว่า สีมัน เขาเรียกอะไร ดูวัยรุ่น ไม่แก่ และใช้ได้นาน เพราะว่าสีมันเป็นสีบอลเทา ซึ่ง ถามว่าแมทกันกับข้างในไหมข้างในเนี่ยสีดำเนี่ยโอเคเลยนะ ต้องบอกว่าดูสปอร์ต นะ ข้างในแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยข้างนอกเนี่ยเปลี่ยนล้อโหลดนิดนึง จบ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสอง ลิตรเนี่ยเกียร์ธรรมดาก็ยังคงใช้ เกียร์แบบหกจังหวะ เหมือนเดิมนะครับแต่เพียงว่าเขาอาจจะปรับเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ให้มันแมทกับเกียร์มากขึ้น แต่จริงๆแล้วผมว่านะมันไม่น่าเป็นเรื่องของ ซีซีที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยน่าจะส่งผลเรื่องของ ความ อัตราเร่งที่ดีขึ้นในช่วงรอบต้นๆเพราะว่าเขาบอกไปแล้วว่า รอบต้นๆเนี่ยที่ หนึ่งพัน รอบเนี่ย ดีกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า ส่งผลดีเลยสำหรับคนที่กำลัง มองหารถที่มัน ใหญ่กว่าเดิมนิดๆนึง สองสอง วันนี้ไม่รู้ออกป่ะนะ แต่ที่แน่ๆออกรถสองสองเนี่ยน่าจะดี ดีกว่าหนึ่งเก้านะ อ่านี่ก็พระเอกในสนามอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า สองจุดสอง MaxForce ใหม่ Max MaxForce ตัวใหม่นี้ก็เมื่อกี้ที่ในสนามเนี่ยเขามีลองอยู่สองรุ่นก็คือตัวเจ้า มิว เอ็กซ์ ที่เป็นสองอ่า สี่คูณสอง แล้วก็เจ้า Highlander คันนี้ด้วยนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือว่าตัวนี้ ส่วนที่เป็น กระจังหน้าที่แต่งสีเงินเข้ามา สอง สองแถบเนี่ยทำให้รู้ได้ทันทีว่าคือตัวที่เป็นยกสูงแต่จริงๆแล้วเห็นแต่ไกลก็น่าจะพอรู้แหละแต่ว่าเขาพยายามให้มันแตกต่างมากขึ้น ในส่วนอื่นๆก็ต้องบอกว่า อืมไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก ถึงแม้จะเป็นตัวรุ่นท็อปอย่างตัว M ในตัวที่เป็น Highlander แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งจากเดิมที่มีแค่เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งจุดเก้า คราวนี้ก็เป็น สองจุดสอง นะครับ ในตัวท็อปที่เป็นออปชั่นแต่เต็มก็อย่างในตัว M นะครับ ก็ต้องบอกว่าเออ ในสนามเขาก็ถือว่าวิ่งได้ไม่เร็วแหละ แต่ว่าก็อาจจะแบบ เกียร์ แปดจังหวะของเขายังทำงานไม่ค่อย smooth เท่ากับตอนที่มันไปอยู่ในตัว มิว เอ็กซ์ แล้วตัว มิว เอ็กซ์ เนี่ยเนียนกว่าพอสมควรอยู่ เดี๋ยวไปดูรอบๆกันนะครับว่ามันเป็นยังไง สี่ร้อย นิวตันเมตร มาอีกหน่อยนึง เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Rev Control มี Paddle Shift ด้วยนะสำหรับตัวนี้ <sighs> ยังคงใช้ Timing เกียร์ นะ Timing เกียร์ เหมือนเดิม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  เพราะว่าเขาบอกว่าทนทานตัวนี้มันช่วยให้ รอบเครื่องยนต์มันนิ่งพอสมควร แล้วก็ ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เดาว่าน่าจะเป็นต่างกันจุดหนึ่งจุดเก้านะ เพราะว่าเกียร์มีแปดจังหวะแล้ว แล้วก็ โดยเครื่องยนต์ตัวใหม่มันเซ็ตมาค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว ในฝาถังมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย ไม่มี รองรับ บี ยี่สิบ อ่าครับหลังจากที่ได้ไปทดลองขับทั้งในรูปแบบที่เป็นปิกอัพแล้วก็ตัว เอส ยู วี ตัว มิว เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเห็นได้ถึงความตั้งใจของทาง Isuzu เองที่ทำตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร และเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ซึ่งสิ่งที่ได้จากการขับขี่ในครั้งนี้ก็คือบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนเกียร์มัน smooth แล้วก็ให้ความต่อเนื่องดี กว่ารุ่นเดิม สัมผัสได้ต้องบอกอย่างนี้สัมผัสได้ส่วนอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆในช่วงออกตัว ที่รอบประมาณ หนึ่งพัน รอบเนี่ย เห็นถึงว่า torque เขาดีมาก คงที่แล้วก็ ไปได้มีกำลัง ซึ่งจะเห็นความแตกต่างตรงจุดนี้ต่างกับตัว หนึ่งจุดเก้า อย่างชัดเจนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Autoinfo Online ด้วยนะครับ ยังไงรอบนี้ลุงหนึ่งฝาก ไปด้วยนะครับสำหรับ Isuzu สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า